Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับน้องอยู่กับหน้าค่ายของ AMBPRO88 นะครับเนาะเอามาครับผมทุนที่ 2,000 ท่านผู้ชม ลุยกันหน่อยครับผมกับเซ็กซี่บาคาร่าไม่รู้จักจำไม่รู้จักเข็ดก็จัดมันไปเลย แดงเลยครับผมจัดไปจัดไปมาเปิดแรกหมดหน้าตักไปครับผม 1,500น้องว่าจังไดนะครับเนาะ โยกย้ายอารมณ์ดีเกินบาคาร่าครับผู้ชม นั่นน่ะลำมวยครับผมยกแรกผ่านไปครับผมหน้านี้เปิดมาว่ายังไงวะ แม่งก็ลีลาอีกโอ้ยเอามามันเอี่ยวครับผมโอ้ยมันแต้มเดียวเราสองแต้มเอามาดิ จั่วไปดิบอดไป โอ้ยโอ้โห เก้าหลังครับผมสวยงามมาดิ2,900แจ๋วครับผม ดูดีๆคุณผู้ชมมันจะลงยาวครั้งเดียวแล้วมันก็จะตัดครั้งเดียวแล้วมันก็จะลงอีกนะผู้ชมนะดูดิตั้งแต่ต้นเกมเลยเอาลงไปก่อนนะผมเชื่อเขาไปก่อน เชื่อมันไปก่อนครับผมอย่าเพิ่งไปตัดสถิติอะไรเด็ดขาดเลยบาคาร่า ตามมันไปก่อน ปรับใหม่ก็ได้วะอ่ะ ไม่ทันดีครับผมหมดเวลาเอามาครับผมลุ้นแค่นี้ก็ได้ครับผม เหลือไป700นะครับเนาะ เปิดมาหน้าสองทั้งคู่ครับผม เอามันสามแต้มเราแม่งสองแต้ม โอ้ยเอาเรียบร้อย5-3ปีงเข้าไปครับผมสวย มาดิ บวกสองไม้แล้วผู้ชม4,600ครับผม กำไร 2,600คุณผู้ชม มันจะลงยาวมันเป็นไปได้ไหมผู้ชม เอาลงไปก่อนครับผม ลงไปก่อนให้มันคู่กับ3ตัวที่ว่าแรกคุณผู้ชมเห็นไหมแดงมันไหล3อยู่ต้นเกมอ่ะครั้งหนึ่งแล้วก็อันนี้ไม่แน่น่าจะไปคู่กันมันชอบคู่กันนะผู้ชมนะมันหนาวมันยังไงไม่รู้เหมือนกัน หมดหน้าตักครับผม เหลือ 1,000 เอาจังไดว่าหมดหน้าตักเหลือ 1,000 เอาพอได้สู้พอได้สู้5แต้ม มันบอดอย่า6อย่า7โอ้ยแต้มเดียวโดนเบอร์มาดิ สวยครับผม บวก3ไม้ติดครับผมเอา มาดิ 7,200ครับผมมาดิ โอ้โหเอาการอยู่คุณผู้ชม มันจะลงแล้วมันน่าจะตัดขึ้นมันไม่น่าลงมาคู่กับสีล่าสุดนะ เพราะว่าแม่งตัดขึ้นแน่นอนไปน้ำเงินดีกว่าคุณผู้ชม ไปน้ำเงินกับเสมอแล้วกัน เวลาไพ่มันจะหมดนะผู้ชมนะมันจะไม่ให้เราใส่ไพ่คู่อะไม่รู้มันเป็นยังไงนะ มันกลัวโดนหรือมันจะกลัวเราหมดตูดก็ไม่รู้เหมือนกันนะผู้ชมนะเฮ้ยก้าวสวยขอบมา โอ้โห5 แต้ม โอ้โหแม่ง7 แต้ม ขอ3โอ้ยขอ3มา5เลย บอดดีครับสนิทเลยผู้ชม มันเป็นไปได้ไหมผู้ชมดูดิมันจะลงมาสี่ปกติมันน่าจะตัดไปก่อนนะแต่ว่าเมื่อกี้น่ะดูสามเกินผู้ชมไอ้สามกรรมการข้างล่างอ่ะมันก็ให้มันให้น้ำเงินมันให้น้ำเงิน2 ตัวแล้วก็ให้แดงตัวเดียวมันจะต้องไปฝั่งที่น้อยอยู่แล้วไปน้ำเงินครับผมงัดครับผมเต็มแม็ก <laughs> เอาดูดิถ้าพลาดก็เหลือกำไร1,000 เดียวคุณผู้ชมนะก็ต้องยอมรับอ่ะเพราะว่าเราไม่รู้จักพอเองคุณผู้ชม เอาดูหน่อยที่เปิดนี่เราปังก็9,000คุณผู้ชม ถ้าเสียก็กำไรเฮ้ยขอบมาดิขอบมาดิเรียบร้อยโดนโอ้ยแปดได้แค่มองครับผม <laughs> เอาดิ6,000ยืนนะ9,000เลยคุณผู้ชม โอ้โหยอดยังไม่ขึ้น โอ้โหแม่งความรู้สึกช้าเอามาดิสวยครับผมแม่ง 9,000 ครับผมจัดไปหนีครับผมอยู่ทำไมครับผมนะครับเนาะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ